นางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว.เปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2567 พร้อมมอบรางวัล Prime Minister's Science Award 2024 เพื่อเชิดชูเกียรติแก่เยาวชนและครูที่สร้างผลงานด้านวิทยาศาสตร์อันโดดเด่น สำหรับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินับเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศ โดยปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-25 สิงหาคม 2567 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศ โดยภายในงานจะมีการจัดแสดงเทคโนโลยีที่ทันสมัยและกิจกรรมความสนุกด้านวิทยาศาสตร์มากมายที่จะเปิดโลกอาชีพวิทย์แสนสนุกของเด็กและเยาวชนให้รู้ทักษะของตัวเอง เติบโตอย่างมีเป้าหมาย และได้ทำงานในสิ่งที่รักอย่างสนุกสนาน